สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่ทิพย์กับน้องบริงจะมารีวิวอะไรกันคะ
เรือตุ๊กตา
ตุ๊กตาเบบี้อ่ะเคี้ยวให้
อืมเต็มปาก
อืม
หมด
มันเป็นแบบ
มันจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คุณแม่ซื้อมา ไม่แพงนะคะ คุณแม่ซื้อมา ยี่สิบบาท
ไม่ใช่ค่ะป้าโอ๋ซื้อมา
โอ โอเค โอเคป้าโอซื้อมาใช่ไหมคะ ซื้อมาสองตัวนะคะ ตัวละแค่ ยี่สิบบาทนะคะ จะมาเล่น เอ่อ ตุ๊กตากับน้องบริงนะคะอ่ะค่ะ แล้วเรามาดูนะคะว่ามันมีอะไรกันบ้าง อ่ะน้องบริงแกะค่ะ น้องบริงเอาตัวไหนคะ
อันนี้
ตัวนี้นะคะ คุณแม่เอาตัวนี้นะคะ อ่ะแกะค่ะ
แกะชิ้นก่อน
อ่ะแกะชุดก่อน
อ่ะ อืม
ในนี้นะคะ ตุ๊กตาเบบาร์บี้นี่นะคะ ก็จะมี ชุดมาให้ เปลี่ยนด้วยนะคะ สองชุด
มันแกะไม่ได้
นี่นี่นี่คุณแม่แกะแล้วเห็นไหมคะ
นี่เหรอ
จะมีสองชุดนะคะ นี่หนึ่งชุด สองชุดเปลี่ยนได้นะคะ ก็ช่วยให้เด็กๆได้คลายเหงาได้นะคะ อ่ะค่ะ
นี่ค่ะ
น้องอ้อ โอเค
ในรองเท้าอ่ะ
รองเท้าไม่มีค่ะลูก รองเท้าไม่มี มันยี่สิบบาทนะคะลูก ยี่สิบบาท อ่ะ โอเค สวยไหมคะ
สวย
อ่ะเธอ
เธอจ๋า
เธอจะไปไหนหรอ
ฉันจะไปเที่ยวทำบุญวัด
เธอจะไปที่ทำบุญวัดหรอ
เธอไปเที่ยวไหม
ไปสิเธอ
ฉันเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ได้ฉันก็จะเปลี่ยนชุดเหมือนกันนะเธอ เดี๋ยวก่อนนะ น้องบิงถอดหัวนะคะลูก เวลาตอนเราเปลี่ยนชุดนะคะ เราจะต้องถอดหัวตุ๊กตาบาร์บี้ออกก่อนนะคะ น้องบิงทำได้ไหมคะ ทำได้นะคะ ดูอย่างคุณแม่นะ เอาลงลูก เอาลง เอาลงตรงนี้นะคะ เอาลงตรงนี้ อันนี้ค่ะ
นี่
อ่า
แล้วก็ใส่
แล้ววางไว้ วางไว้ วางไว้ค่ะ วางไว้
ชุดไหนชุดนี้ค่ะ
อ่า เราเรามาใส่ เธอใส่ชุดไหนอะเธอ
นี่ไง
อ๋อ เธอไปวัดทำไมเธอใส่ชุด วับวับแวมแวมอะเธอ ทำไมไม่ใส่ชุดเรียบร้อยเธอ
ไม่ได้ ไหนอ่ะมันไม่ได้
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ เอาออกจากตรงนี้ นี่นะคะ เขาก็ทำดีนะคะ พอดีเขาใส่ เป็นเขาเรียกอะไรอะที่ใส่ชุดไว้
เอบู
อ่ะ อันนี้นิดนี่ อ่ะ ใส่ใส่ใส่ เอาเท้าใส่ก่อน นี่นี่นี่คุณแม่จะบอก เอาเท้าใส่นะ นี่ อ้าว ของคอเลย ของคอ นี่นะคะ
นี่
ไหนไหน ไหน
นี่ไงเธอ
ไหนศีรษะ <laughs> เธอยังไม่ได้ใส่ เธอยังไม่ได้ใส่หัวเลยเธอ อ่ะ เธอใส่หัวก่อนนะเธอ
เธอ ฉันจะเปลี่ยนชุดนะคะ
โอเคนะเธอ ฉันก็จะเปลี่ยนชุดเหมือนกัน
นี่ฉันสวยเธอ
โอ้โห เธอสวยมากเลยเธอ ฉันก็สวยเหมือนกันนะเธอ
นี่ไงฉันสวยไหมเธอ
ดูนะคะ โห ฉันสวยไหมเธอ ฉันใส่ชุดสีแดงด้วย เธอใส่ชุดสีขาว
สวย
สีเงินใช่ไหมเนี่ย
สวยไหมเธอ
สวยสิเธอ
ไป
ไปไปไปเราไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวกัน
ตึ๊ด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 
เธอไม่มีวัดเลย
โอ้ เดี๋ยวเราต้องนั่งรถไปไงเธอ เราลองมาใส่ชุดดูก่อน
ไป บื
ไปไปไปฉันเบื่อชุดนี้แล้ว
น
เดี๋ยวฉันขอกลับไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ค่ะ
เธอก็เปลี่ยน เธอก็เปลี่ยนบ้างสิ
โอเคไป
อ่ะนะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดต่อไปนะคะ
ปวดหัว ต้องถอนหัวก่อนแล้วกัน
ถอดหัวค่ะ ค่ะ ใจเย็นค่ะลูกใจเย็น นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่อย
เออ
ค่อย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 ๆนะคะลูก ค่อยค่อยค่อยๆยืดเอาลง อ่า คุณแม่เสร็จแล้วนะเธอ นี่นะคะ ชุดต่อไปนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ ไหนคะลูก มา
เธอเธอจะไม่มีไม่เย็นเหรอ
เธอเอาหัวมาใส่เลยเธอ
โอเคค่ะเธอ
อ่ะเธอใส่ซะ
เธอฉันสวยไหม
โอ้โห เธอสวยมากเลยอะเธอ ฉันก็สวยเหมือนกัน
ไปไปเที่ยวกัน
ไปค่ะ ไปตึ๊ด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  ไป เราต้องกลับไปลาท่านผู้ชมแล้วล่ะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมารีวิวของเล่นต่อกันเนาะ ไปค่ะ อะค่ะ วันนี้นะคะ ก็พอแค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องบริงค์กับแม่ทิพย์นะคะ อ่ะอย่าเพิ่งค่ะ อย่าเพิ่งค่ะ ลาลาท่านผู้ชมก่อน เร็วเร็ว อย่าเพิ่งค่ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ อะไรสิลูก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณชมด้วยนะคะสำหรับนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย